สวัสดีครับ วิชาฟิสิกส์ระดับมัธยมปลายนะครับ บทที่ 15 แม่เหล็กและไฟฟ้าสอนโดยสุนทรพิมเสน หัวข้อ 15.2 นะครับ แรงแม่เหล็ก นะก็เป็นหัวข้อที่ 2 ของบทที่ 15 นะครับ หัวข้อแรกเนี่ยเราเรียน 15.1 สนามแม่เหล็กไปแล้วถูกไหมก็สนามเนี่ยเป็นบริเวณที่แรงแม่เหล็กจะถูกส่งไปถึง ถูกไหม ถ้ามีสารแม่เหล็กอยู่ในสนามเนี่ยก็จะถูกแรงกระทำนะครับงั้นมีสนามมันก็จะมีติดตามมาด้วยแรง นะงั้นในหัวข้อนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องแรงกันนะครับลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องแรงแม่เหล็กนะ ทีนี้เนี่ยนะ ในหัวข้อ 15.2 เนี่ยเราขอพูดถึงเนื้อหากว้างๆที่เราจะเรียนกันในหัวข้อนี้ก่อนนะเดี๋ยวในหัวข้อ 15.2 มันจะแยกเป็นรายละเอียดหัวข้อ 15.2.1 นะเป็นแยกย่อยไปอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยว list ให้ดูว่ามันแยกย่อยเป็นหัวข้ออะไรบ้างแล้วในคลิปนี้เราจะพูดแค่กว้างๆในแต่ละหัวข้อแต่จะไปลงรายละเอียดนะในแต่ละหัวข้อในคลิปถัดๆไป นะครับโอเคนะ งั้นก็ มาดูกันก่อนว่านะ ในหัวข้อนี้เราจะแยกย่อยเป็นหัวข้ออะไรบ้างนะครับอย่างนี้นะ หัวข้อแรกเนี่ยก็คือ 15 จุดอันนี้มา 15.2 ใช่ปะ 15.2 เป็นหัวข้อใหญ่แล้วก็พอเราจะแยกย่อยเราก็จุด1ไปอีกทีหนึ่งนะครับมันชื่อหัวข้อว่าแรงแม่เหล็กนะครับ ที่กระทำ ต่ออนุภาค ที่มีประจุ นะถ้ามีอนุภาคที่มีประจุเคลื่อนเข้าไปในสนามแม่เหล็ก มันจะมีแรงแม่เหล็กกระทำ นะครับแต่ถ้าอนุภาคอยู่นิ่งๆในสนามแม่เหล็กมันไม่มีแรงแม่เหล็กกระทำ นะครับ แต่ถ้าเป็นสารแม่เหล็กอยู่นิ่งๆในสนามแม่เหล็กก็มีแรงกระทำนะแต่อนุภาคนะถ้าอยู่นิ่งๆไม่มีแรงแต่ถ้าเกิดว่ามันเคลื่อนที่ปั๊บมันจะมีแรงแม่เหล็กกระทำทันทีเลย นี่ก็คือความแปลกของสนามแม่เหล็ก จะต่างจากแรงทางไฟฟ้านะแรงทางไฟฟ้าถ้าอนุภาคไปอยู่ในสนามไฟฟ้าปั๊บโดนเลยครับมีแรงกระทำทันที แต่แรงแม่เหล็กยังไม่ใช่ นะครับ อนุภาคที่มีประจุจะต้องเคลื่อนที่ก่อน นะถึงจะมีแรงแม่เหล็กกระทำได้ นะอันนี้ก็คือ เนื้อหาในหัวข้อย่อยแรกเราจะเจาะจงไปที่แรงแม่เหล็กนะครับที่กระทำต่ออนุภาคที่มีประจุ นะครับเราพูดถึงสปอยไว้คร่าวๆก่อนนะ ไว้นิดนึงก่อนว่า ในหัวข้อนี้เราก็จะเจอสูตรหนึ่งนะครับ จริงอาจจะแยกเป็น2สูตรก็ได้นะครับจะเจอกับสูตรนี้เราสามารถหาแรงแม่เหล็กได้จากการเอาประจุไปคูณกับความเร็ว นะอัตราเร็วของ อนุภาคที่มีประจุนะครับที่เคลื่อนที่อยู่ในสนามแม่เหล็กแล้วก็คูณด้วย B ก็คือความเข้มของสนามแม่เหล็กอันนี้คือการหาขนาดของแรง หรือบางครั้งถ้าแรงความเร็วกับ สนามแม่เหล็กเนี่ยมันไม่ได้ตั้งฉากกันมันทำมุมเซตากันเราก็สามารถหา F ได้จาก QVB sin เซตา ใช้2สูตร2สูตรนี้ใช้หาขนาด แล้วก็ในหัวข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะหาทิศ จะสอนหาทิศของแรง แม่เหล็กนะครับโดยใช้มือขวา นะนี่ที่จะเจอในหัวข้อนี้นะครับนะจะมี สูตรเกี่ยวกับการหาขนาดของแรงแม่เหล็กแล้วก็ การหาทิศของสนามแม่เหล็กโดยใช้มือขวา นะครับ แล้วก็ในหัวข้อ 15.2.1 เนี่ยนะมันจะมีอีกหัวข้อหนึ่งแยก แทรกเข้ามานะครับก็คือหัวข้อ การเคลื่อนที่ เป็นวงกลม ของอนุภาค ที่มีประจุ ในสนามแม่เหล็ก นะ เดี๋ยวหัวข้อการเคลื่อนที่เป็นวงกลมเนี่ยเราจะแยกย่อยออกมาเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับแต่ยังอยู่ภายใต้หัวข้อ 15.2.1 นะครับก็คืออนุภาคเมื่อมันเคลื่อนที่เข้าไปในสนามแม่เหล็กเนี่ยมันจะถูกเบนนะจะถูกแรงกระทำจนกระทั่งมันเบนแล้วก็มันจะเบนจนกระทั่งเป็นวงกลมเลยในกรณีที่มันเคลื่อนที่ตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กนะมันจะถูกเบนเป็นวงกลมไปเลยนะเดี๋ยวเราจะมาว่ากันในเนื้อหาส่วนนี้ นะอันนี้ดูกว้างๆไปก่อนนะครับ ถัดจากหัวข้อที่1คือแรง ที่กระทำต่ออนุภาคนะเป็นแค่อนุภาคเป็นจุดเล็กๆที่เคลื่อนเข้าไปในสนามแม่เหล็กต่อมา ในหัวข้อ 15.2.2 หัวข้อย่อยที่2เนี่ยเราจะไปเรียนแรงที่กระทำต่อครั้งนี้ไม่ใช่อนุภาคแล้วครับ แต่เป็นกระทำต่อลวดตัวนำที่มีกระแสไฟฟ้าผ่าน แรงแม่เหล็ก ที่กระทำ ต่อลวด ตัวนำ ที่มี กระแส ไฟฟ้าผ่าน นะครับ ก็ บอกไว้เลยว่า ในส่วนของหัวข้อนี้เนี่ยเราก็จะได้เจอกับสูตรนี้ นะครับสูตรอะไรล่ะสูตร ILB นะครับF เท่ากับ ILB นะครับอ๋อเขาใช้ L ใหญ่นะหนังสือใช้ L ใหญ่ I ก็คือกระแสไฟฟ้า L ก็คือความยาวของเส้นลวดตัวนำนะ B ก็คือ อะไร สนามแม่เหล็กนะครับ สนามแม่เหล็ก หรือถ้า บางทีถ้ากระแสไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กมันไม่ได้ตั้งฉากกันนะเราทำมุมเซตากันก็อาจจะใช้สูตรนี้ F เท่ากับ I L B sin เซตาอ่ะเดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดกันอันนี้ดูไว้คร่าวๆก่อนนะ สูตรตัวแปรแต่ละตัวแปรคืออะไรกระแสเข้ามาเกี่ยวได้ไงอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับอ่ะอันนี้บอกเอาไว้ก่อนแล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะเนื้อหาย่อยสุดท้ายเนี่ย 15.2.3 ครับเราจะเรียนเกี่ยวกับแรงระหว่างลวดตัวนำที่มีกระแสไฟฟ้า แรง ระหว่าง ลวดตัวนำ ที่ มี กระแส ไฟฟ้า นะครับก็คือยังไงเช่นสมมุติมีลวดตัวนำ2เส้น ปุ๊บนี่ปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไปปั๊บมันจะเกิดแรงกระทำต่อกันบางครั้งมันจะเกิดแรงดูดกัน อันนี้แปลกนะ และบางครั้งก็ออกแรงผลักกัน มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาว่ากันในหัวข้อนี้ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ เราไม่เคยรู้กันมาก่อนเลยนะเมื่อในอดีตเนี่ยว่า ปล่อยกระแสเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะส่งผลให้ อะไรล่ะตัวนำเนี่ยมันเกิดการดูดหรือมันผลักกันได้ นะแรงดูดแรงผลักนี้มันมาจากไหน มาได้ยังไงโอ้อันนี้เป็นเรื่องแปลกนะแล้วก็พิสดารมากนะครับ คือปกติเนี่ยมัน ถ้าเรา ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะมี อยู่ดีๆปากกาสองด้ามเนี่ยมันจะผลักออกจากกันหรือมันเคลื่อนที่เข้ามาหากันเนี่ยเราต้องเป็นคนขยับมันใช่ป่ะ นะแต่ถ้าอยู่ดีๆแล้วมันขยับเองอย่างเงี้ย เราก็ตกใจอะนะถ้าเกิดเราไม่รู้ว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าสนามแม่เหล็กเราตกใจแน่ๆวิ่งเตลิดเลยแหละนะมันเป็นอะไรที่แปลกมหัศจรรย์นะครับ แต่พอได้เรียนเรื่องแม่เหล็กไปแล้วเนี่ยโอ้เรารู้ว่ามันมีกลไกทางธรรมชาติยังไงที่ทำให้สิ่งสองสิ่งนี้มันเคลื่อนที่เข้าหากันหรือทางออกจากกันโดยไม่ต้องไปออกแรงโดยไม่ต้องไปหยิบผลักมันโอ้นะใช้ หลักการเกี่ยวกับแรงแม่เหล็กสนามแม่เหล็กเนี่ยเอาเข้ามาอธิบายได้เดี๋ยวหัวข้อสุดท้ายเนี่ย นะ 15.2.3 เนี่ยเราก็จะได้พูดถึงเรื่องนี้กัน เอาละก็ในส่วนของคลิปนี้นะก็ พูดไว้แค่นี้แหละนะแค่ เกริ่นไว้ว่าเราจะได้เจออะไรบ้างนะในแต่ละหัวข้อแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาทยอยลงรายละเอียดกันในแต่ละหัวข้อนะครับนั่นเดี๋ยวค่อยว่ากันในรายละเอียดนะครับ